มันผีเสื้อใหญ่เด้อ
มองตั้ง 3-4 วันคิดว่าเป็นไร มอง มองคู่มื้อ
บ่เห็นโตมันเด้
บ่ หนูก็แนมแต่ทางเทิงเนาะ แนมแต่ทางเทิง ใบนี้คือเป็นจังซี่ อันตัวอื่น
ไอ้อีนก อันใดก็บ่เป็นตาอยากหัวทอม หักดอกไม้ใส่อันแจกันไปตั้งไว้ <laughs> ยังไง
ดู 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 หมดเลยกี่วันแล้วมั้ง 3 วันแล้วมั้ง หนูก็ว่ามันเป็นหยังคือใบมันหมดไปจังซี่
ถ่ายไป
มีหนอน หนอน หนอน กินดีหมดแล้วนี่ใบหนึ่ง
ตาสีฟ้า
หนอนอีหยังบ่จังซี่
ผีเสื้อตาสีฟ้า หนอนผีเสื้อ
อีหมดเลยดอกไม้
มันถ่ายรูปมันไปไว้
นี่แหละเราถ่าย
แต่ว่าก็อย่าฆ่าเขา เอาเขาไปไว้ไป
ดูหมดเลย ไหลชมพู ตัวสำคัญนี่ นี่ เห็นไหม นี่ตัวเล็กเนี่ย ดิ จะออกไหลแล้วนะ
หาดีดีอ่ะ มันอาจจะมีอีกอยู่ต้น
หมดเลย โอ้ย เนาะ สู จับออกก่อน
มา กูสิจับให้
นะ หนูย่าน หนูบ่กล้าจับนะ โอ้ยเนาะ มันกินหลายมื้อแล้วใด หนูก็สงสัยว่ามันอีหยัง อีหยังคือมันเป็นจังซี่ หนูก็บ่ได้พลิกเบิ่ง เออ นี่เป็นไหลชมพู เห็นไหม อุตส่าห์ถนอม เขาเอาไปกินเลย สวยนะคะ